ทุกคนคะเราเพิ่งรู้ว่าที่เขาเต่าก็มีที่พักแบบนี้ด้วยนะ เป็นที่พักริมทะเลเขาเต่าเงียบสงบไม่วุ่นวาย ที่พักริมทะเลบรรยากาศชิลๆเราขอยกให้ที่นี่เลย จรัสภาวันหัวหินเขาเต่าค่ะทุกคน บอกเลยว่ามันดีงามมากคือที่สุดแห่งการพักผ่อนจริงๆ อยากให้ลองมาสักครั้งหนึ่งเลยค่ะ ตรงล็อบบี้นะคะ เข้ามาก็จะมีบรรยากาศแบบ welcome มีป้ายต้อนรับแบบเป็นจอน่ารักมาก แล้วก็มี welcome drink เป็นน้ำที่แบบเป็นเฉพาะของที่นี่เลยค่ะ คือดีมากเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องพักของเรานะคะ ห้องพักของเราชื่อว่า Villa Cagney ค่ะ เป็นวิลล่าสองชั้น ซึ่งเราอยู่ชั้นสอง วิลล่าหลังเนี้ยจะอยู่ด้านหน้าชายหาดเขาเต่าเลย มองเห็นวิวทะเลและสระว่ายน้ำส่วนกลางของโรงแรมด้วย นี่ก็จะไปออกเป็น สอง ห้องนอนนะคะ ก็คือห้องก็จะมีแบบอ่างจากุซซี่ด้วยแบบเป็นด้านในแล้วก็ด้านนอกริมระเบียงอะไรเงี้ยก็มีค่ะ บรรยากาศก็คือดีมากโดยส่วนตัวเราชอบมาก โทนด้านในภายในห้องก็คือสว่างมากดีงามมากสิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบครันเลย ห้องนี้ก็สามารถพักได้ สี่ คนเลยค่ะ ก็คือเป็นส่วนตัวเลยค่ะ บรรยากาศดีด้วยชมวิวแบบดีงามเลยล่ะค่ะ ส่วนแบบมินิบาร์ต่างๆ ภายในห้องก็สามารถทานฟรีได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม บรรยากาศโดยรวมที่นี่โดยส่วนตัวเราชอบเลยค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปเพลินมาก โซนสวนด้านหน้าวิลล่าก็สามารถสั่ง afternoon tea มาทานได้ด้วย ที่นี่ก็จะเสิร์ฟแบบเป็นไทยเซตเลย ขนมอร่อยมากๆ ชาก็ดีค่ะ บรรยากาศคือแบบประมาณนี้เลยคือดีงามมากๆเลยละจ้า ห้องอาหารประวันเป็นห้องอาหารหนึ่งเดียวในโรงแรมที่ให้บริการแบบ all day dining ช่วงเย็นแนะนำนั่งโซน outdoor นะคะ นั่งริมทะเลบรรยากาศชิลมาก อาหารที่นี่ก็อร่อยมากค่ะ มีให้เลือกหลากหลายเลย สามารถลองมาทานกันได้ค่ะ ตกกลางคืนนะคะ เขาก็จะมีแบบเจ้าหน้าที่มา turn down ให้ด้วย คือดีงามมากเลย ก็แช่น้ำชิลๆก่อนนอนได้ ช่วงเช้าสามารถมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นจากหน้าห้องพักเราได้เลยค่ะ หรือมาเดินเล่นริมชายหาดก็ได้ชิลๆดีงามมาก อาหารเช้าที่นี่เสิร์ฟแบบ à la carte บุฟเฟ่ค่ะ สามารถสั่งทานได้ไม่อั้นเลย ก็จะมีเมนูที่แบบว่าแบบ local ของแบบเฉพาะที่นี่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออร่อยเลยล่ะค่ะสระส่วนกลางจะอยู่ติดริมทะเลเลย สามารถนอนอาบแดดเล่นน้ำมองเห็นวิวทะเลได้ชิลๆเลยค่ะ หรือถ้าใครอยากพายคายักพาย ซัพ บอร์ด ก็สามารถใช้บริการได้ฟรีเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม สามารถติดต่อพนักงานได้เลยจ้า และอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่เลยที่เราอยากให้ลองนะคะ ก็คือเซตสำรับจรัสภาวันที่ห้องอาหารประวันค่ะ ที่นี่เป็นอาหารไทยแบบสุดดั้งเดิมเลย แนะนำให้ลองมาทานดูค่ะ หากไม่ได้พักก็สามารถเข้ามาทานได้ค่ะ แต่แนะนำให้จองล่วงหน้าก่อนนะคะ แนะนำเลยค่ะ หากใครกำลังมองหาที่พักริมทะเลที่เงียบสงบไม่วุ่นวาย เหมาะแก่การพักผ่อนที่นี่ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ หากใครกำลังมองหาบรรยากาศแบบนี้นะคะ เราขอแนะนำที่นี่เลยจ้า จรัสภาวันหัวหินเขาเต่าจ้า